สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มากินข้าวจ้า กินข้าวกับลาบปลาดุกนะคะปลาดุกเอาไปย่างแล้วก็ไปลาบนะคะก็สิมีผักกันจองผักกันจองนี่เอาไปย่างก่อนนะคะย่างไฟมันหอม มีผักไอ้กันจองมีผักไอ้ผักกาดหมักแตงนะจ๊ะหมักหมักแขว้งแล้วก็มะเขือนะคะไข่ต้มมาด้วยจ้ะแซ่บๆนำกันค่ะอืม
เอามันถ่ายคลิปเหรอ
ครับ
อันนี้ผักกันจองเหรอ
อืม
ผักกันจอง
ผักคันจอง
มามาจากไหนอ่ะอ่ะอ่ะแต่แต่อยากกินไข่ขาว
อืม
ไข่แดงให้แม่กิน
ครับเอาถือเอาสวัสดีครับยัง
เราเลือกกันนั่งไม่ได้
อืมมันมันโดนกระถางต้นไม้ข้างหลังอ่ะจะนั่งกินคนเดียวก็ไม่ได้เนาะผักคันจองย่างไฟมันจะมันจะออกหอมๆ
ทำไมไม่ไม่กินอันนี้มันล่ะ กินไม่ได้เหรอ
กินนี่เดี๋ยวก็กินอ่ะ
ผักกันจองไม่ไม่อร่อย
อืมพริก
อร่อยอร่อยอืม
ผักกาดสดๆจากสวนสวนแม่ย่าจ้ะสวนย่าม่วง
แล้วเพื่อนๆล่ะ เพื่อนๆก็อยู่นะโทรศัพท์หมดแล้วแม่
นี่ไงเนี่ย
อ่าอ่าอืม
ปลาดุกตัวเดียว
อืม
ใบสะระแหน่ อืมอ่อนๆอืม
ผักกันจอง
เก็บมาสดๆเหมือนกัน
อันนี้ผักอะไร ผักกันจอง เอาไว้ผักกันจองสดๆ
อืม เราไปเก็บมาเมื่อเช้าใช่ไหม
ก็อยากกิน
กินไป
อร่อย มันไม่ได้ไม่กิน
ไม่กินก็เก็บ เก็บไว้ที่เดิม อืม
อันแม่อันนี้ขมไหม
อืมผม
ขม อันขมมากไหมต้นนี้ ขมมากไหม มากเหรอ
อืม
เอ๊ะ
เผ็ดนะ อืมไข่ขาวกินไปสิ
เผ็ด มะเขือ เอามะเขือ
ครับ อืมอืม น้ำแบบไหน
ไป
ไล่หมาจ้ะ
อันมันจะจะวางตรงนี้
หมาจะเข้าบ้าน
อันนี้ขมไหม
ชิมหนวก อืม
มะเขือพวงเหรอ
ครับ
อันไม่ต้นอะไรแม่ ต้นหอมไหม
ใบสะระแหน่ครับ
ไม่ทำมันแหน่เหรอ
ครับ
เลือกกินกับส้มตำ อืม
อืม
แม่นี่มาทำอะไร
อย่าเคาะอย่าเคาะ
มามายกมายกให้มันสูงอย่าอย่ามองเห็นกับข้าว ถ้าจะมองเห็นกับข้าวเหรอ
ครับ
กินไหมแม่กินผัดไหม อืม
อย่าเล่นอย่าเล่นไปไปดูทีวีไป
อืม
นะอย่าเคาะอย่างนั้น
อืม อืม ดา ปักปักปัก ปักอืม
เอาไข่เอาอีกไหมไข่
อย่าอย่าจะกล้า หนึ่งศูนย์สองศูนย์
โอ้แซ่บผัก
ว้าวว้าวว้า
เผ็ดนะ
ว้าว ว้าว ฮะ
อย่าทำอย่างนั้นนะนะ
มา
ไม่กินก็ไม่ต้องกิน อย่าทำอย่างนั้นสกปรก
อืมว่า จะปะปาก นั่นนั่นนั่น
อืม เผ็ดเผ็ด อย่าทำเสียงดัง
ไม่เอาไม่อยากเพิ่งถ้วยไม่กินแม่ ไข่แดงไม่กินไหม
เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวกินเอง
เอามากิน
ยังไม่กินเก็บก่อนครับ
กิน
เก็บก่อน
อ้ำอ้ำอย่าอย่าเจ็บตะป้อน
ทำไมมันวุ่นวายอย่างนี้ฮะ
อย่าตี ตี ตีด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 ี
เข้าบ้านปะ
เอ เอเอ เอ บุมเอาไม่อร่อยไหม
อร่อยครับ
อยากกินนี้ไหม เผ็ดเหรอ มะเขือพวงกับ กับมะเขือย่า มะเขือพวงกับมะเขือย่า มีน้อง บางกินมาไก่ก็กิน มีหมอไม่รอขึ้นผักกันจอง ผักกันจองอันในผักกันจอง
หมดแล้ว
ฮะ กันจอง
ผักกันจองไปแล้ว
ไม่ได้เหรอมันมีแต่ผักอะไร
ผักอย่างอื่น
ผักนี่เหรอ ผักอันอื่นเธอ อินเธอเธอเละไม่เริ่มเละเทะแล้ว บิมบอมเบมบา ก งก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 ง กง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 เอาไม่เอาจะป้อน เอาอีกไหมแม่ เอาแม่เอาอีกไหมแม่ อืม ก็ บิงโคโก โก อาโกวินไทย อืม มไม่มมม แม่แม่ แต่จะใช่ใช่ใช่ อืม เอามาแต่เสียงไม่ได้ แต่ใช่ น้ำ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  น้ำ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 
เบิด
อ่าอ่าอ่าน้ำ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 นะ
<coughs> หมดแล้วจ้ะ เหลือแต่หมกพริก
เออ เออ
อืม
อ่า
หมดแล้ว
เอามากินเห็ดได้ไหม
มา
อยากได้ป้อน ไม่ไหมไข่แดง
อร่อยครับ
ทำไมไข่แดงอร่อยมันมันมีวิตามิน แม่มันมีวิตามิน
ครับผม
อันไม่พอแล้วเหรอ
พอแล้วอิ่มแล้ว
อ่า
กับข้าวหมดแล้ว
นี่พอครับ เรากินผักให้หมดไหม
มันไม่หมดหรอก
เดี๋ยวมากินที่หลัง
ครับ
เออพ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 อ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้ายังเฮ็ด เฮ็ดหยังบ่ดีบ่งามก็ให้อภัยกันเด้อพี่นะคะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าล่ะค่ะ ฝาก ฝากกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้แม่นำนะคะให้ติวเตอร์นำนะคะ
บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ